เริ่มต้นกันที่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือทีมชาติไทยก็เปิดเผยว่าทำการบ้านเตรียมความพร้อมนะครับในทีมชาติไทยทุกชุดนะครับทั้งปรีโอลิมปิกซีเกมส์แล้วก็คัดฟุตบอลโลกแล้วก็เผยว่าหากว่าชริชปุยหายเจ็บนั้นก็รอรับใช้ชาติได้ทันทีครับ โดยเมื่อวานนี้ครับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยพร้อมคณะนะครับได้นำรายได้จำนวน 1,114,020 บาทนะครับที่ได้จากการจัดฟุตบอลการกุศลระหว่างทีมชาติไทยชุดคิงส์คัพพบกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับไปถวายแก่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับเพื่อร่วมเผยแพร่พระพุทธศาสนาโดยพระธรรมสุธีนะครับนายกสภามหาวิทยาลัยเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับและพระพรหมบัณฑิตอธิการบดีก็เป็นผู้แทนรับมอบและกล่าวอนุโมทนาณศาลาการประเรียนวัดมหาธาตุมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับท่าพระจันทร์กรุงเทพมหานครนั่นเองครับโดยหลังพิธีนะครับซิโก้ได้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมความพร้อมของทีมชาติไทยชุดสู้ศึกปรีโอลิมปิกรอบคัดเลือกรอบแรกในเดือนหน้ารวมถึงชุดซีเกมส์ที่สิงคโปร์นะครับแล้วก็คัดเลือกฟุตบอลโลกซึ่งโปรแกรมจะทับซ้อนกันในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับโดยย้ำชัดว่ามีนักเตะฝีเท้าดีเพียงพอสำหรับความพร้อมทุกชุดและก็จะไม่ทิ้งรายการใดรายการหนึ่งอย่างแน่นอนไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
เป็น2ชุด แต่จะมีบางคนที่ติด2ชุดแต่เราจะดูว่ามันตรงกันตรงไหนบ้างเพราะว่าซีเกมเนี่ยเป็นบอลทัวร์นาเมนต์
ครับ
นะครับแต่บอลโลกเนี่ยมัน ยืนระยะยาวนะครับเดือนนี้มีเตะเดือนนี้ไม่มีเตะฉะนั้นแต่เราจะมีชุด11ตัวแรกของบอลโลกชุดใหญ่เลย ไว้รอนะส่วนซีเกมเนี่ยก็คือเราก็จะมีเด็กตอนนี้เด็กซีเกมเนี่ยค่อนข้างเยอะ 40-50 คน ฉะนั้นเนี่ยพวกเราคงไม่ต้องห่วงนะครับว่าคนไหนที่เล่นซีเกมแล้วเนี่ยจะต้องบินไปเตะ2ที่ไหมไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่า11ตัวแรกของบอลโลกเนี่ยก็คือมุ่งมั่นกับบอลโลกเลยนะครับส่วนถ้าเสร็จจากภารกิจจากซีเกมแล้วอาจจะ มีเป็นตัวสำรองที่จะมาเสริมได้นะครับ
แสดงว่าถ้าอย่างชนาธิปนฤบดินทร์หรือว่า
ใช่ใช่
ก็จะแบ่งไปเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ว่าก็คืออยากให้พวกเรามองอย่างนี้นะว่า
จะไม่ให้เขาเตะ
เราเน้นทุกชุดนะไม่ได้หมายความว่าจะมาเอาแชมป์ซีเกมแล้วทิ้งบอลโลกหรือจะไปเอาบอลโลกแล้วทิ้งซีเกมมันทิ้งไม่ได้สักทีม นะครับปีโอลิมปิกก็ทิ้งไม่ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำทีมทุกชุดให้แข็งแกร่ง เราจะบอกว่าเอ้ยเอาทำไมเอาคนนี้มาห่วงอะไรเรื่องซีเกมในอาเซียนแต่อย่างที่ผมบอกไปว่า บางคนก็บอกว่าไม่ต้องไปสนใจหลักซีเกมบางคนก็บอก นะครับแต่พวกเรายอมรับได้หรือเปล่านะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือทุกชุดเนี่ยเรามีนักเตะที่ มากด้วยประสบการณ์อยู่แล้วฉะนั้นเราก็ต้องใช้เขาให้เต็มที่
ส่วนกรณีของชาริล ชัปปุยส์นะครับฮีโร่ชุดแชมป์ซูซูกิครับเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับที่มีอาการบาดเจ็บหัวเข่าจนต้องเข้ารับการผ่าตัดนะครับและทางต้นสังกัดอย่างสุพรรณบุรี FC ก็แจ้งว่าต้องพักอย่างน้อยเป็นเวลา 2 เดือนนั้นทางซิโก้ก็เปิดเผยนะครับว่ายินดีอ้าแขนต้อนรับกลับทีมชาติทุกเมื่อทันทีที่กลับมาฟิตสมบูรณ์นะครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของโค้ชซิโก้กันครับ
ชารีชัปปุยเนี่ยแน่นอนเขาบาดเจ็บนะครับตอนนี้เนี่ยทางสโมสร สุพรรณบุรีนะครับก็ยืนยันมาว่าน่าจะ กลับมาภายใน2เดือน2เดือนเนี่ยถ้านับจากนี้ไปก็มีนาเมษาพฤษภา นะครับ กลับมาแล้วเนี่ย performance ดีไหมความฟิตเป็นยังไงเรารออยู่แล้วเพราะว่าแฟนบอลเนี่ยอยากเห็นชัปปุยนะครับเรารอนอกจากว่าเขาหายไม่ทัน เราก็ต้องดันคนอื่นขึ้นมานะฉะนั้นเขามีชื่อเขาเรียกว่า เป็นที่รักของแฟนบอลชาวไทยอยู่แล้วฉะนั้นเราไม่ต้องไปทดสอบอะไรเขามากแต่ เมื่อมาแล้ว ต้องขยันต้องมีความมุ่งมั่นมีความฟิต